ชื่อของคาเซมิโร่ที่ทุกคนเห็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ชื่อที่ถูกต้องของเขา อยากรู้ไหมล่ะครับว่าชื่อของเขาจริงๆแล้วเป็นยังไง ก่อนอื่นครับรบกวนกดติดตามกดไลค์กันโปรดให้ผมกันนะครับ และถ้าคุณกดแล้วไปฟังกันได้เลยครับสำหรับชื่อเต็มๆของคาเซมิโร่ครับชื่อว่าคาร์ลอสเฮนริเก้คาซิมิโร่คำว่าคาซิมิโร่นี่แหละครับที่สะกดผิด และที่ทุกคนเห็นอยู่บนหลังเสื้อนะตอนนี้ครับมันเป็น SE ครับแต่ชื่อจริงๆของคาซิมิโร่เนี่ยมันต้องเป็น SI และจุดเริ่มต้นของชื่อที่ผิดๆมาตลอด 10 ปีครับ เริ่มต้นจากสมัยที่คาซิมิโร่ขึ้นชุดใหญ่ให้กับเซาเปาโลเมื่อปี 2013 ครับ และเสื้อตัวนั้นครับมันสะกดผิดครับทำให้เขาต้องใส่เสื้อตัวนั้นลงสนามครับ และเกมเกมนั้นเขาทำผลงานได้ดีครับ และมันก็เลยทำให้คาซิมิโร่ครับรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเปลี่ยนเสื้อตัวนี้อีกเลยครับ เพราะว่ากลัวคนจะจำไม่ได้แค่นั้นเองครับ จะว่ากันตามตรงนะคำว่า SE กับ SI เนี่ยถ้าใครไม่ได้สังเกตดีๆมันก็ไม่รู้หรอกว่ามันผิด และสุดท้ายครับการที่มีชื่อผิดๆบนหลังเสื้อมาตลอด 10 ปีเนี่ยมันก็กลายเป็นเสมือนความเชื่อของเขาเหมือนเป็นการมูเตลูของเขาไปในตัว และทำให้เขากลายเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกอย่างที่ไม่ต้องมีข้อครหาใดๆครับ แล้วพวกคุณล่ะรู้สึกยังไงบ้างกับคาเซมิโร่รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ก่อนคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันโปรดและช่วยกดแชร์ให้ผมหน่อยนะ และเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ